สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะลาวพัฒนาวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วัน วันพุธนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมา เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูด ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน นะคะ ทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ เอฟ ซี ขาก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมวันที่ สิบหก ก่อนว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ สิบหก นะคะ ใจให้เด่นอยู่ที่ สาม และ สี่ มา หก ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก นะคะ ทุกคนเด่นมา สี่ ค่ะ ทุกคนใจจับคู่หลุดพี่น้องจับคู่ใจไม่ได้จับ สี่ หก นะคะจับแต่ สี่ เจ็ด สี่ แปด พี่น้องค่ะ เอาเลขเด่นประจำวัน สอง กับ เจ็ด คือหลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนไม่เข้าเลยนะคะ เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้องวันที่ สิบแปด วันพุธใจก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีถ้า เอฟ ซี ชอบนะคะ สำหรับวันพุธจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เลข สอง และเลข เก้า ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบ เอฟ ซี สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ ตามความชอบนะคะ มาดูค่ะ สอง นะคะ สอง สี่ ค่ะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก วันนี้จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งนะคะทุกคน <laughs> เก้า ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า ศูนย์ นะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่ เก้า สอง สอง เก้า นะคะ คู่ที่ชอบหนึ่งคู่เนาะพี่น้องมื้อนี้จะมัก สี่ สอง สอง สี่ นะคะ พี่น้องคะ สอง สี่ สี่ สอง มักบนน้ำบนอพี่น้องเนาะมักน้ำกระตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มักกระพานเด้อค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ เลขเด่นประจำวันพุธอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะสำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เด่นวันนี้อยู่ที่สองและเก้านะคะ เด่นประจำวันอยู่ที่สี่และเก้าเป็น สอง สี่ สี่ สอง สอง เก้า เก้า สอง ติดคู่ตัวเด่นแล้วก็ติดคู่ที่ชอบนะคะ แล้วก็ เก้าค่ะ เก้าสี่สี่เก้า เก้าเก้า นะคะ ทุกคนส่วน เก้าเก้า ใจบริจับให้จับแต่ เก้าสี่สี่เก้า เป็นคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนเป็นเออไม่ใช่นะคะ ทุกคนเป็นคู่เด่นแยก เป็นคู่เด่นประจำวันพี่น้องเว้าผิดนะคะ ทุกคนขออภัยมากๆนะคะ ทุกคนวันนี้ เอฟ ซี แอดมินสมองบ่ไหลพี่น้องค่ะ <laughs> สงสัยหนาวพี่น้องหนาวหลายนะคะ ทุกคน โอ้ยคิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องค่ะทุกคนค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้นะคะ ใจก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ชอบคู่ไหนก็ขอให้เข้ากันทุกๆคู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ